สวัสดีค่ะนิสิตนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาตำรับต่อไปนะคะก็จะเป็น sunscreen gel นะคะซึ่งเป็น sunscreen gel ที่เตรียมจากสารก่อเจลคือ Carbopol นะคะก็ต่อเนื่องจากฐานเมื่อกี้นะคะเราก็ลองมาดูกันค่ะว่า อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะคะที่ทำได้เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนค่ะอันแรกสุดค่ะเราจะเตรียม50กรัมนะคะก็จะประกอบไปด้วยน้ำอาจารย์จะชั่งทีเดียวเลยนะคะก็คือ ประมาณ ครั้งนี้นะคะในนั้นเขียนว่า 82.5 นะคะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า preservative ที่เราจะใช้เนี่ยใช้ 0.5 นะคะดังนั้นน้ำก็จะลดเหลือ 82 ค่ะก็พอทำ50 ก็จะเหลือ 41 ค่ะ Carbopol นะคะ 1 กรัมค่ะนะคะโพรพิลีนไกลคอลนะคะ 4.5 กรัมค่ะ แล้วก็ตัว TEA นะคะครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการQS นะคะครั้งนี้เป็นการระบุจำนวนนะคะหรือว่าน้ำหนักมาแล้วนะคะเราก็ชั่งไปเลยนะคะว่าเท่าไหร่นะคะอันนี้คือ TEA นะคะแล้วอันนี้ค่ะที่บอกว่าน้ำเพราะว่าเราจะมีส่วนหนึ่งค่ะคือตัว sunscreen เนี่ยที่จะต้องถูกละลายก่อนนะคะเราจะต้องแบ่งน้ำนะคะจาก 41 ml นี้นะคะมาใช้ในการละลายตัว sunscreen นิดนึงก่อนนะคะดังนั้นพอชั่งแล้วเนี่ยให้เราแบ่งน้ำมาเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราผสมจนหมดนี่แล้วนะคะเราก็เติม preservative ซึ่งในที่นี้ใช้ Germaben 2นี่นะคะ โดย calibrate แล้วเนี่ยได้30 หยดต่อ 1 กรัมค่ะนะคะเราใช้ 0.5% นะคะเราจะใช้ในสูตรนี้ 0.25 กรัมค่ะนะคะก็ลองคำนวณดูว่ากี่หยดนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็จะลองวัด pH ดูค่ะในขั้นสุดท้ายนะคะว่า เป็น pH เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะจากตอนแรกสุดค่ะคือการโปรย Carbopol นะคะ โปรย Carbopol นะคะ ก็ ใช้ stirring rod นะคะแล้วก็โปรยทีละน้อยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เราใช้ Carbopol ถึง 2% นะคะซึ่ง 2% เนี่ยก็จะต้องละลายนานหน่อยนะคะ ในการใช้ ขั้นตอนในการเติม ไตรเอทานอลามีนเนี่ย มี2แบบนะคะแบบแรกก็คือการเติมไปตั้งแต่ต้น นะคะตั้งแต่ทำโปรย Carbopol เสร็จ แต่มีอีกวิธีหนึ่งค่ะนั่นก็คือเมื่อเติมทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะเราค่อยเติมตัว ไตรเอทานอลามีนในภายหลังแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวเราวันนี้ที่เราจะลองเตรียมเนี่ยคือเราจะปรับด้วย TEA ให้เกิดเป็นเจลก่อนค่ะ เติมไปทีละน้อยนะคะ จนกระทั่งหมดเลยค่ะ เติมไปทีละน้อย ใช้เวลานานนิดนึงนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ทำไปจนหมดค่ะ แล้วจากนั้นก็ปล่อยมันทิ้งไว้สักระยะหนึ่งค่ะ นะคะ ให้เขาพองตัวก่อนที่จะปรับด้วยไตรเอทานอลามีนนะคะ ใช้ syringe rod ช่วยนะคะ เพราะครั้งนี้นี่เปอร์เซ็นต์สูงนะคะ เปอร์เซ็นต์2% นู่นนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นปล่อย Carbopol ทิ้งไว้ให้เขาพองตัวระยะหนึ่งก่อนที่จะปรับ pH ให้เขากลายเป็นเจลนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตั้งทิ้งไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้เรามาละลายตัว sunscreen กันก่อนค่ะ น้ำที่เราแบ่งไว้นะคะ เราก็เติม ผง sunscreen ไปเลยนะคะ แล้วก็ละลายค่ะ ละลายให้ใสนะคะ คนต่อจนกว่าจะละลายค่ะ แล้วตัว preservative นะคะ ต่อไปนะคะ คือบางครั้งเราก็จะเอามา ละลายในโพรพิลีนไกลคอลก่อน ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มของพาราเบนนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มของเจอมาเบนเนี่ยเขาละลายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวโพรพิลีนไกลคอลก็เลย จะไม่ได้ใช้ในการละลาย สามารถที่จะเติมเป็นเจอมาเบนไปได้เลยนะคะ ตอนนี้รอให้ทุกอย่างละลายก่อนนะคะ เมื่อใส่แล้ว นะคะ เราก็จะเริ่มขั้นตอนถัดไปนะคะ อันนี้เราให้เราหา watch glass มาวาง นะคะ นี่ค่ะ ปรับให้เป็นเจลค่ะ โดยใช้ TEA ที่เราชั่งไว้แล้วนะคะ เติมไปประมาณหนึ่งก่อนนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะต้องมา rinse ตัว TEA ที่เราชั่งเอาไว้นี้นะคะ ทำให้เป็นเจลประมาณหนึ่งก่อนนะคะ เมื่อขึ้นเป็นเจลแล้วค่ะ เมื่อเป็นเจลแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นค่ะ เราสามารถที่จะเอาตัวโพรพิลีนไกลคอลค่ะ ในการที่จะ rinse ตัว TEA นะคะ ลงไปค่ะ อันนี้เป็นการเติม TEA จนหมดนะคะ ในครั้งแรกนะคะ หมายถึงว่า ตอน neutralize ตัว Carbopol นะคะ อันนี้เป็นการเติม TEA จนหมดที่ต้องใช้ค่ะ เมื่อได้เจลแล้วนะคะ เติมโซลูเป ตัว sunscreen ที่ละลายไว้แล้วค่ะ เติมไปทีละน้อยค่ะ Sunscreen ของเราครั้งนี้นะคะ จะเป็น fragrance free นะคะ เห็นว่าจะไม่มีน้ำหอมนะคะ เติมลงไปอีกค่ะ เมื่อเติมไประยะหนึ่งนะคะ มันจะเกิดการขุ่นขึ้นนะคะ เราก็รอค่ะ แล้วก็เติม sunscreen จนหมดค่ะ เมื่อ sunscreen หมดแล้วนะคะ เอาโพรพิลีนไกลคอลค่ะ ที่มีนะคะ rinse ตัว sunscreen ของเรานะคะ แล้วก็เติมลงไปจนหมดค่ะ คนนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ จากที่ตอนแรกเป็นเจลอยู่นะคะ ด้วยความที่มี sunscreen และสารอื่นๆเติมลงไป ก็อาจจะทำให้ pH เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ จนกระทั่งอาจจะ ความหนืดลดลงนะคะ จนกระทั่งไม่เกิดเป็นเจลนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเจมาเบนนะคะ ซึ่งเป็น preservative ลงอีก อย่างอีกหนึ่งชนิด แล้วหลังจากนั้นเราจะพิจารณาในการที่จะเติม TEA เพิ่มเติมเพื่อปรับ pH ให้อยู่ในประมาณ 6-7 นะคะ แล้วก็ทำให้ เจลอันนี้เกิดเป็นเจลนะคะ เจมาเบนนะคะ 30 หยดต่อ 1 กรัมนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 0.25 กรัมนะคะ ก็เป็นกี่หยดให้ไปคำนวณมานะคะ วิธีการก็คือเติมลงไปค่ะ เติมตามจำนวนหยดที่เราคำนวณมานะคะ ตอนนี้นะคะ เนื่องจากมันไม่เกิดเป็นเจลค่ะ เห็นไหมคะ ค่อนข้างเหลวนะคะ ดังนั้นเราสามารถเช็ค pH ได้ค่ะ เราเติมครบทุกอย่างละนะคะ เราก็เลยต้องมาเช็ค pH นะคะ ว่า pH เขาเป็นเท่าไหร่ค่ะ หลังจากที่เติม sunscreen ลงไปพบว่า นะคะ จากที่ตอนแรกเป็นเจลแล้วนะคะ กลายเป็น pH ประมาณ 1 นะคะ ประมาณ 1 ดังนั้นเราสามารถที่จะเติม TEA เพิ่มเข้าไปได้อีกค่ะ ครั้งนี้นะคะไตรเอทานอลามีนจะต้องผ่านการ calibrate ก่อน เพราะว่าตอนนี้เราจะต้องเติม QS นะคะ QS เป็นเจลนะคะ QS pH 6-7 นะคะ เติมไปทีละน้อยนะคะ แล้วก็ดูว่าเกิดเป็นเจล หรือยังนะคะ ยังนะคะ 5แล้วเราก็จดไว้ค่ะว่าเราใช้ไปกี่หยดแล้วนะคะ เป็นเจลแล้วค่ะ วัด pH นะคะ ตอนนี้ยังประมาณ 5-6 นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเติมอีกนิดหน่อยเพื่อให้เป็น 6-7 นะคะ เพื่อใช้กับผิวหนัง แต่จริงๆตั้งแต่ 5.5 ขึ้นไปสามารถที่จะใช้กับผิวหนังได้แล้วนะคะ อันนี้เราก็เติมเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ จะสังเกตได้ว่าสีของ Product เนี่ยก็จะเข้มขึ้นนะคะตาม pH ที่เพิ่มขึ้น เพราะว่า Sunscreen ชนิดนี้นะคะมีผล pH มีผลกับสีของมันนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะก็ให้ได้ pH ตามที่ต้องการนะคะ ค่ะ pH จะอยู่ประมาณ 6-7 นะคะ ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็นำ Product นี้นะคะ ก็ เนื่องจากว่าเป็นการปรับ น้ำหนักในตอนท้ายด้วยไตรเอทานอลามีนนะคะ ดังนั้นไตรเอทานอลามีนเนี่ยอาจจะทำให้ ส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า 50 เนี่ยไปประมาณหนึ่งนะคะ ก็ให้เรา จดน้ำหนักนั้นเอาไว้นะคะ แล้วในการ ทำในครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะคะ ก็เอาน้ำหนักของไตรเอทานอลามีนเนี่ยไปลบออกจากน้ำนะคะ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือเราสามารถที่จะยั้งน้ำเอาไว้ได้ค่ะ ว่าจะไม่ใส่ไป 41 เราอาจจะใส่ไป 38 39 ก่อนก็ได้เช่นกันนะคะ ทำได้นะคะ อันนี้นะคะคือลักษณะของ Product ที่เกิดขึ้นค่ะ ให้นิสิต observe นะคะ ลักษณะของเจลที่เกิดขึ้นนะคะ ลักษณะของ Product แล้วก็ออกแบบฉลากนะคะ แล้วก็เขียน รายงานนะคะ อันนี้จะถูกบรรจุอยู่ในภาชนะบรรจุนะคะ แล้วก็มี ที่เหมาะสมนะคะ ในการที่จะใช้สำหรับ Sunscreen ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ